มามีชักจูจูดูดูมามีชาร์กแอรี่ มือ Daddy shark ดูดูดู Daddy shark ดูดู Daddy shark
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง
ออมเล็ตคิดขับค่
ออมเล็ตคิดขับค่ะ
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับไปโรงเรียน
ะ เป็นไงบ้างคะลูก
ลูกหน่อยนิดนึงค่ะ
แล้วลูกอยากได้อะไรคะลูก
อยากได้แมสค่ะ
อยากได้แมสนี่ไงคะลูกแมส
อันนี้สวยเลย
อยากได้สวยๆเหรอคะ พ่อเอ็มจัดแมสสวยๆให้น้องออมเล็ตหน่อยค่ะ
<laughs> ป๊าป๊าซื้อให้ลูกหน่อยนะ
มาแล้ว
ว้าว
นี่คืออะไรอ่ะแม่โอ้
แมสเบบี้ชาร์คค่ะ นี่ไงพ่อเอ็ม
โหนี่มันแมส GQ ลิขสิทธิ์แท้จาก Pink Fog Line Baby Shark เลยนี่โหแจ๋วมากเลยเนี่ยตกมาได้ยังไงเนี่ย
พี่เอ็มเลยอยากได้มากเลยค่ะ ของพี่เอ็มเลยเน่ามากเลย
งั้นเรามาแกะให้เด็กๆกันดีกว่าเนาะมีตั้งสี่ชิ้นเลยนะเนี่ยเซตเนี่ยมาทั้งครอบครัว Baby Shark เลย เอาแม่โอแกะเลย โอ้
ว้าว มีกี่สีเนาะ
ว้าว มีตัวอะไรบ้างอะ
มีตัว
ไหนโอ้ยอันนี้ตัวเล็กสุดอันนี้น่าจะเป็น Baby Shark คนน้อง แล้วมีไหนอีกอุ้ยมีกี่ชิ้นอะแม่วุ
มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชิ้นค่ะ
โอ้มีห้าชิ้นเลยเหรอตอนแรกพ่อเอ็มนึกว่ามีสี่ชิ้น
มามามา
ว้าว นี่ของพ่อเอ็มอันนี้ตัวนี้ตัว
ออมเล็ตชอบสีไหนคะ
ตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็น Papa Shark ของป๊าป๊าใช่ไหมอ่า อันนี้ของอันนี้เป็นอะไร Mama Shark ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันไหนเป็นมาม่านะ
มาม่าอยู่อันไหนลูก
โอ้ยมันมีหลายตัวเลยอ่ะ
มาม่ามาม่าอันนี้คือมาม่า
นี่อันนี้เป็นฉลามตัวใหญ่สุดดีคืออันนี้คือฉลามตัวใหญ่สุด
บีบี
ไหนออมเล็ตชอบสีเหลืองเหรอ
บีบี
น้องเชเบตของน้องเชเบตล่ะน้องเชเบตโอ้โห
บีบีจะไม่ได้
อ่าพี่ออมเล็ตก็เลือกมาแล้วนะคะ อยากได้สีชมพ
ไหนเรามาดูซิว่าเป็นยังไงเป็นเนื้อผ้าคอตตอนสองชั้นนะครับแล้วก็
ู
หอม
ป้องกันละอองน้ำด้วยนะครับแล้วตรงนี้ก็มีโครงพลาสติกสำหรับล็อกจมูกด้วยนะครับและที่สำคัญมันปรับได้ด้วยใช่ไหมแม่โอ้
ใช่ค่ะ
มีสายในตัวเลย
ปรับได้ดีมากเลย
เห็นเขาว่ามีที่เขียนชื่อด้วยนี่เขียนชื่อตรงไหนเนาะ
เดี๋ยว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 
มีที่เขียนนี่ไงมีที่เขียนชื่อด้วยแล้วก็เขียนชื่อกันของกันจะได้ไม่หายนะครับไหนลองใส่ให้พี่ออมเล็ตดีว่าใส่ยังไง
มาพี่ออมเล็ตเอาสีชมพูใช่ไหมคะ หรือชอบสีฟ้าเหลือง
อ่า เอาสีอะไรดีเอาสีอะไรดีนี่ของพ่อเอ็มอันนี้นะเดี๋ยวเพิ่มจะใส่ให้ดูนี่ของพ่อเอ็มเป็น Daddy Shark
โอเคพ่อเอ็ม
ไม่ใช่ใส่แบบนี้ โอ้โหเหลือตั้งสามอันนะคงจะต้องให้เด็กๆใส่วนไปนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คงจะใส่ไม่ได้แน่ๆเลยไหนดูน้องเชเบตใส่สิ
อุ้ยน่ารัก
โอ้ยสวยอ่ะ ไหนพี่เลยดูสิโอ้ของเพื่อนก็น่ารักพี่ลองถอดสิลองถอดสิเวลาเรากินข้าวเราถอดยังไงคะเราปลดจากตรงสายนะแล้วก็วางไปมันก็เป็นที่ห้อยคอเลยนะสามารถปรับได้ด้วยสวยมากเลยอ่
น่ารัก
โอ้โห
นี่อันนี้เท่ามาก
อันนี้ Daddy Shark เท่มากเลย โอ้ย Daddy Shark ต้องให้พ่อเอ็มใส่ พ่อเอ็มใส่ได้ไหม Daddy Shark ก็เจอดุด Daddy Shark ก็เจอดุด Daddy Shark ก็เจอดุด Daddy Shark พ่อเอ็มว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อผู้ใหญ่นะเนี่ย มันเป็นของเด็กนั่นเอง เอาให้น้องออมเล็ตใส่ดีกว่าเนาะกับน้องเชเบตเป็นไงคะ ชอบไหมโอ้โห พี่ออมเล็ตชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
ต่อไปก็มีแมสเบบี้ชาร์คใส่ไปโรงเรียนแล้วนะ นี่ แล้วก็ใส่แล้วแล้วก็กลับมาซักได้ตั้งหลายรอบเลยนะครับ มันป้องกันน้ำด้วยนะ ป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นป้องกันละอองน้ำลายในช่วงโควิดนี้ ก็เลือกของดีๆให้ลูกเลยแล้วกันนะครับผม ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ตามห้างสรรพสินค้าและแอปซื้อขายออนไลน์ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ
แค่
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเต้นเพลงเบบี้ชาร์คกันดีกว่าทุกคน ทุกคนใส่ก่อนเลยอ่ะ ตืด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  baby shark จูจูดูดู baby shark จูจูดูดู baby shark จูจูดูดู baby shark mommy shark จูจูดูดู mommy shark จูจูดูดู mommy shark จูจูดูดู mommy shark Daddy Daddy shark จูจูดู Daddy shark จูจู Daddy Shark Grandma shark จูจูดูดู Grandma shark จูจูดูดู Grandma shark จูจูดูดู Grandma shark Grandpa shark จูจูดูดู Grandpa shark จูจูดูดู Grandpa shark จูจูดูดู Grandpa shark Let's go hunt จูจูดูดู Let's go hunt จูจูดูดู Let's go hunt จูจูดูดู Let's go hunt Run away จูจูดูดู Run away จูจูดูดู Run away จูจูดูดู Run away
ขับรถเป็นตาหมามาต้องวิ่ง
แล้วก็อะไรตืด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 เย้ ดีใจไหมคะได้แมสใหม่
ดีใจค่ะ
แม่โอ้ขอบคุณนะครับที่ซื้อแมสใหม่ให้ลูกนะ นี่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้พ่อเอ็มก็มารีวิวแมสเด็ก
บ๊ายบาย
GQ Pink Fog ลิขสิทธิ์แท้นะครับผมลาย Baby Shark นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเรา สามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย Baby shark จูจูดูดู Baby shark จูจูดูดู Baby shark จูจูดูดู Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบ๊ายบาย